มา ผลไม่โหดเราไม่แลก คนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ อุ้ย อุ้ย คนนี้คนจริง อุ้ย อุ้ย หรือเอามาอวด จะแลกหรือเอามาอวด จะแลกหรือเอามาอวด โอ้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox โนหนึ่งเรื่องการเติมเงินเร็ว ตอบแชทไว ใส่ใจลูกค้าราคาสุดคุ้ม มีบริการกด game pass map ต่างๆ ที่สะดวกและปลอดภัย และยังมีบริการเติม Robux จำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันแบบธรรมดา ไปจนถึง ไอ ดี เทพสุดโหด จำหน่าย toy โค้ดไอเทมแต่งตัวเท่ๆนอกจากนี้ยังมีบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits อาทิเช่นการดึงคันโยกทำเผ่า วี สี่ หากสนใจทักแชทได้ที่แฟนเพจหรือเว็บไซต์ที่อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน Edit เหมย Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ มากันยัง มากันแล้วนะฮะ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกิจกรรมนะครับผมเอาผลเกลือมาแลกกับผลเทพๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะมีใครเอาผลเทพๆมาแลกบ้างเนาะ ผลเทพๆที่พี่ต้องการนะก็จะมีผลเสือนะฮะ แล้วก็ผลโมจินะฮะ มีไหมใครจะเอาผลเสือผลโมจิมาแลกกับผลกิโลถาวรตึงๆ เอามา เอาผลเสือไปผลโมจิมาผลพี่ต่อพี่ไม่ค่อยอยากได้อ่ะ อ่ะให้ละกันให้ละกัน เอาจริงๆไม่ค่อยอยากได้อ่ะ แต่ก็ให้นะไหนๆก็วิ่งมาแล้ว เอาผลเค็มมาแลกกับผลโหด มา ผลที่สอง ผลที่สองมีผลกิโลถาวรอยู่แล้วครับ มีผลกิโลถาวรอยู่แล้ว อย่าแลกแย่งที่นั่งพี่นะ อ่ะ ขอผลโมจิกับผลเสือ ผลสายฟ้าไม่แลกครับ ไม่แลก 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 เดี๋ยวรอ โอ้โห ให้มาซะเยอะเลย จะปฏิเสธก็ไม่ได้ <laughs> เอาเมื่อกี้พี่กดไปแล้วดิ อ่ะ เอาผลสปินโอ้ ไม่รอบนี้เราจะมาขูดรีดคนดูผลสปินไม่แลก ไม่แลกไม่แลก ไม่แลกไม่แลก ไม่แลกไม่แลกมา โอ้ เอาผลสปิริตมาแลกเหรอผลกิโลตึงๆ โอ้ตั้งใจว่าจะเอาผลเสือกับผลโมจิสักหน่อย แต่ไหนๆก็มีผลโหดมาให้แลกแล้วอ่ะ ไหนๆมีผลโหดมาให้แลกแล้วก็แลกสักหน่อยนะฮะ โอเค เออเก้าอี้ไหนเนี่ย ผิดเก้าอี้ผิดเก้าอี้ อ่ะ ผลวินอมเหรอน้องมีผลกิโลถาวรอยู่แล้วอะ น้องมีผลกิโลถาวรอยู่แล้วครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน น้องมีผลกิโลถาวรอยู่แล้วแลกไม่ได้ เนี่ยเนี่ยพี่เทรดให้ไม่ได้ครับ เอามามามาคนต่อไปมีไหม ใครจะเอาผลกิโลถาวรตึงๆอีกเอามา มา ผลไม่โหดเราไม่แลก คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยคนนี้คนจริง อุ้ย อุ้ยหรือเอามาอวด จะแลกหรือเอามาอวด จะแลกหรือเอามาอวด โอ้ ผลโมจิผลหิมะผลกาวิตี้ผลประตู หลอกเปล่า ถ้าหลอกขอให้ท้องเสีย ถ้าหลอกขอให้ท้องเสียโอ้ผลโมจิไม่ยอมแลกด้วยอ่ะ ใจร้าย ผลหิมะกับผลกาวิตี้ก็ได้ โอ้หลอกให้ดีใจ หลอกให้ดีใจ โอ้ ไป เหลือกี่ผล มีใครจะแลกอีกไหม ผลพระเหรอ เอาผลพระมาแลกเหรอ ผลพระก็ก็นิยมอยู่นะ อ่ะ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  ให้ก็ให้ ให้ก็ให้ มีไหมมีโหดกว่านี้อีกไหม มีโหดกว่านี้อีกไหม โดนแย่งที่นั่งไปแล้วอ่ะ มีมีโหดกว่านี้อีกไหมเอาคนนี้แลกไปหมดแล้วเหรอ เอามามามาผลสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย อะไรเนี่ย แลกไม่ได้ครับมันแลกไม่ได้คนนี้เขาจะเอาอะไรอ่ะขอเสือพี่ไม่พี่ไม่เอาผลเสือพี่เอาผลกิโลมาให้แลก วันนี้ไม่ได้เอาเสือมาให้ครับไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้วันนี้เรามาขูดรีด มีอีกไหมมีอีกไหมผลกิโลถาวรยังเหลืออีกหนึ่งผล อีกหนึ่งผล อีกหนึ่งวันมอวันมอ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง ผลพาว ผลพระ ผลพระผลพระอ่ะจัดจัดอ่ะอ่ะอ่ะแถมผลผีให้ด้วย มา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  ตึงอยู่ตึงอยู่ โอเค นั่งได้อีกไหมนั่งได้อีกไหม หรือว่าครบแล้ว ครบยัง ครบห้าครั้งแล้วครับผมหมดแล้ว โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเนอะ เสียงดังจุง โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเดี๋ยวรอบหน้าเอามาให้แลกอีกจะมาไถผลคนดูอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้เลยอ่ะโมจิกับเสือได้แต่พิษมาพิษก็โอเคพิษกับบิ๊กมัม ใช่ไหมเราได้อะไรมาบ้างนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน เอ่อมีได้บิ๊กมัมมาหนึ่งฮะได้พิษมาหนึ่งกาวิตี้หนึ่งผลหิมะหนึ่งผลพาวหนึ่งฮะผลพระหนึ่ง แล้วก็ผลวิญญาณจากบุ๊กหนึ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ขอจบไลฟ์เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะขอขอบคุณทุกๆการกดไลค์แล้วก็การกดติดตามนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนนะฮะบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.